ลองกินจากช้อนดู เอาลิ้นดุน
หน้าไม่โอเค
เออ เราจะได้กินอาหาร
มันเป็นไง
ซึ่งเป็นสิ่งที่หนูเฝ้ารอมาทั้งชีวิต
พี่โมเก็บ
นี่เป็นเมนูอะไรครับ
ต่อเลย
บอกก่อน
เมนูน้ำข้าวผสมนมอุ้ย
เอ้ย นี่ก็อยากจะกินนี่ก็อยากกินเฮ้ยกินแล้ว อ
อี
เป็นไงลูกอร่อยไหมลูกเฮ้ยชอบชอบอยู่ชอบอยู่ นี่ เรื่องกินของหนู อ
อื
ี
ม
ไม่คุ้นเฮ้ยอร่อยเริ่มคุ้นแล้วเริ่มคุ้นแล้วเริ่มคุ้นแล้ว ดูดูดูนี่ก็ นี่ก็
มา
นี่ก็รุ่นน้องเหรอ
อีกคำหนึ่งไหม
ไปป้อนให้ไว้ถ่ายให้ครบทีละคน
อ่ะ อีกคำหนึ่งไหมอ้าย
เดี๋ยวได้แบบปัดลูกเดี๋ยวปัดเดี๋ยว หกแล้วลูกมันมีน้อยแม่ก็ได้น้อย
อ่ะเดี๋ยว โอเค
อย่างนี้กินจากช้อน ลองกินจากช้อนดู เอาลิ้นดุน
หน้าไม่โอเค เออลองใหม่ลองใหม่อีกคำหนึ่ง
นี่กัน
อีกคำหนึ่ง
สองสาม
ว่าพร้อมกินมากเลยอ่ะ
วันนี้ปล่อยปล่อยโอ้ปล่อย มีแค่ มีแค่ มีแค่นี่ happy นะ
โอ้ย happy โลล่า happy
แต่พี่เล็กนี่คืองง
ดูโลล่าโลล่าเอาอีกโลล่าเอาอีกค่ะขออีก
งง พี่เล็กบอกเอ๊ะทำไมวันนี้ มันรสชาติอย่างนี้วะ เนี่ยเขาค้าปาก ก็ลุ้นดุนเหมือนกัน
เอ้ยโลล่า happy
พี่ก้าเอาพยายามให้ลองดู
อ่ะพี่มิก้า
เอาความเคยชินเอาชินให้ได้ชินให้ได้
ยิ้มหมด ยิ้มหมดเลยอ่ะ โอ้ยโลล่าโอเคโลล่าชอบ โอ้โห
เขาก็อ้าปากรอนะดูนะเดี๋ยวดูนะดูนะเดี๋ยวดูนะดูเขาอ้าปากรอนะหนึ่ง อ่ะเขาก็เอานะ
กลับได้มากเลย
อืม
หลบเรียบร้อย
อะไรดีนะเนี่ยหนึ่งสองสาม
อุ้ยมันหกหมดเลยใช่ไหม
ได้ไม่ได้แรกๆเขางี้แหละ
หกใต้ครั้ง
กินอยู่ค่ะ
กินประมาณ100ได้ประมาณ10